ครับผม
ไอ้เสื้อพวกผมลืมเอาขึ้นรถอ่ะเสื้อ
ครับ
ไอ้ถ้าวันหลังที่ไปแวะไปแวะเอาเด้อ
ครับผม
เอาบิลไปด้วยเด้อ
ครับ นี่นะครับมาอีกแล้วครับ มีเสาน้องมาแล้วนะครับวันนี้ มารถใหญ่แล้วครับตอนเช้าของเรา ส่งอีกรอบนึงนะครับ มาแล้วก็ ตัวปิด ใหญ่ๆเลยครับหนาๆเลย อันนี้สั่งมานะครับ แบบมาตรฐานเลย หนา 4.5 มิลนะครับนี่ อันนี้หนา 4.5 นะครับสั่งมา 4.5 เลย 4 เสานะครับ ท่อดำอันนี้เป็นท่อดำนะครับ เนื่องจาก <coughs> ไม่มีแบบเสากันสนิมมันนั้นมันไม่มีมานะครับมีแต่ ท่อดำ ก็เลยสั่งท่อดำมา ดูก็ควานเดินเช็ค คันใหญ่มาเลยนะครับวันนี้ เกือบออกไม่ได้รถยาวเกิน จะออกได้ไหมเนาะนี่ มาส่งเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่น เอาไว้ทั้งบนทั้งล่างนะครับในท่อนี้ ติดทั้งบนทั้งล่างเลยเอาไว้ปิดจะได้ไม่มีน้ำเข้าหรืออะไร ก็เหลือแต่ช่างนะครับผมที่จะมาสร้างบ้านให้น้อง แล้วก็เคลียร์พื้นที่หลังบ้านของเรา เรียบร้อยพ่อก็ให้ของ คนเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาลงให้ก็
ด้านหน้ามีที่กลับรถเนาะ
ไม่มี
ไม่มีเลยพี่
นี่ว่ากลับตรงนี้มาเจ้าว่ากลับนี่ทำนี่กลับ
มันอ้อมได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ถอยเลยเดี๋ยวกลับตรงนั้นน่ะ ว่าขึ้นมากลับตรงนี้ นี่กลับรถตรงนี้
กลับรถไม่ได้นะครับตอนนี้
ถอยกลับตรงนี้
ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นของเมื่อวานนะครับผม มาส่ง แต่งกี้ ขอบคุณแม่ FC นวลที่ไปโตผลไม้
ขอบคุณแม่ FC ครับ ที่ซื้อผลไม้ให้ดอกแก้วครับ ขอบคุณท่านมากๆ ครับ
ก็คะแนนนะครับ เราก็จะนำมานี่แหละครับ เอาไว้ซื้อเหล็กซื้ออะไรสร้างบ้านให้น้องนะครับผม
ครับผม เหล็กแต่เหล็กนั่นไม่มีครับ มีแต่เหล็กดำ นี่ก็แพง เส้นละ 4,400
4,400 คะแนนนะครับผม 4,400 ไม่ใช่ 4,400 เดี๋ยว 1,400 บาท 4 คะแนนทำยังไง 4,400 คะแนนนะครับผม สี่ต้นก็เกือบ 18,000 นะครับ 18,000
18,000 หา 18,400
18,400 นะครับ รวมกับอันนี้ด้วย หนาๆ เลย อันนี้ก็แปดแผ่นนะครับผม ทั้งบนทั้งล่าง สี่ต้น
บนทำห้องยีมู
หอยยีมูก็นี่ หอยยีมูนี่
แล้วไปทำไง
4.5 นะ
แต่เขาเป็นหน้ากันได้เลยนี่
เอมิเนียจุวัดเอ้ย กันเบอร์ไอโก้ พอยังเช็คอยู่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ อีกวันนะครับผม โครงการบ้านน้องดอกแก้ว
เหล็กเส้นฐาน สร้างฐานอย่าให้มันยุบ ดินอย่าให้ดินยุบ
เรียบร้อยใช่ไหมพ่อควานวันนี้
เรียบร้อย ยัง
ยังเหลือแต่ช่างเนาะ แล้วก็เคลียร์หลังบ้าน
ช่างกับ
เคลียร์หลังบ้าน เคลียร์หลังบ้าน เคลียร์ยัง เคลียร์พื้นที่ยังไม่ได้เคลียร์เลย ก็ซื้อเหล็กมาไว้ก่อนนะครับผม ก็ต้องทุบห้องน้ำเดี๋ยว <laughs> ซวยเลย ถ้าว่าทุบก่อนนี่ไม่มีห้องน้ำเข้านะครับ
ต้องให้ช่างมาวัดดูก่อนมัน
ต้องช่างวัด เดี๋ยวไปดูกันครับ
แต่ไอ้ตรงไอ้คุณยุงนะ แต่เนี่ยมานะว่า กินน่าก็แต่เอียงก็ช่วยยุบมือ แต่ต้องพายจม กินจมเลย
จมห้องเด้อนะ
เออ นี่จมเลย
พ่อควานบอกกลางห้องน้ำเลย ถ้าว่าไอ้นี่ แต่ไม่เกินตรงนี้แน่นอน ตรงบ้าน ส่วนบ้านแน่นอน
บ้านสร้างมา 20 กว่าปีแล้ว สร้างมานานแล้วบ้าน
แบ่งให้ดอกแก้วบ้าง ยังไม่ได้สร้างเลย
ยังไม่ได้ให้ดอกแก้ว ยังแบ่งให้ดอกแก้วครึ่ง
สร้างบ้านครึ่ง แบ่งให้ดอกแก้วครึ่งหนึ่ง
สองช่องนี่แหละ
ดีไม่ดีได้ทุบอีกช่องนะครับ
สองช่อง สองช่องห้องน้ำกับห้อง
ห้องนอน
ถ้าไม่
เคลียร์ ต้องจ้างรถไถมาเคลียร์พื้นที่อีกนะครับผม รกมากเลยหลังบ้าน เนี่ยลูกควาญก็มานั่งเล่นแถวนี้แหละ เอาเสื่อมาปูเล่นนะครับ เหมือนรกๆ แบบนี้นี่ โล่งเลยนะครับผม โล่งๆ ครับ หลังๆ นี้ก็จะเป็นที่ปลูกผักแม่ควาญ แล้วก็นี่ตรงลูกควาญมานอนเล่น เย็นสบายมากครับ ใต้ต้นมะม่วง ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ก็ต้องไปติดต่อช่างอีกรอบนะครับ